Do you know why so many Christians struggle with fear, depression, and fruitlessness?
คุณรู้ไหมว่าทำไมคริสเตียนมากมายกำลังต่อสู้กับความกลัว ความซึมเศร้า และชีวิตที่ไม่เกิดผล
It's because a lot of Christians lack the right foundation of their identity.
เพราะคริสเตียนมากมายยังขาดความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานตัวตนของเขาในฝ่ายวิญญาณ
Your beliefs about your identity can make you or break you.
ความเชื่อที่คุณมีเกี่ยวกับตัวตนของคุณสามารถจะเสริมสร้างคุณหรือทำลายคุณก็ได้
At Radiate Seminar, we will show you how to build your identity on the truth of God's Word.
ในงานสัมมนากระจ่างนี้เราจะเปิดเผยให้คุณได้เห็นว่าคุณสามารถที่จะสร้างตัวตนของคุณขึ้นบนถ้อยคำแห่งความจริงของพระเจ้าได้
You will learn about your spiritual position in Christ.
คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตำแหน่งทางฝ่ายวิญญาณของคุณในพระ คริสต์
You will learn about the glory of God that lives in you.
คุณจะได้เรียนรู้ว่าสง่าราศีของพระเจ้านั้นอยู่ภายใน คุณ
You will learn about the great potential you have in Christ.
คุณจะได้เรียนรู้ว่าคุณเองมีศักยภาพอย่างยิ่งใหญ่ในพระเยซูคริสต์
So come ready to receive the revelation of God's Word.
ให้คุณมาเพื่อที่จะได้รับการเปิดเผยสำแดงจากถ้อยคำของ พระเจ้า
To see yourself as God sees you.
แล้วคุณจะได้เห็นตัวเองอย่างที่พระเจ้าเห็นคุณ
And to possess the life of victory and fruitfulness.
แล้วคุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะและเป็นชีวิตที่เกิดผลอย่างมากมาย
Join us and experience the power of the gospel.
อย่าลืมที่จะมาในงานสัมมนาครั้งนี้เพื่อเราเองจะได้รับการเปิดเผยความจริงเรื่องของข่าวประเสริฐ
We'll see you there.
และเราจะพบกับคุณในงานสัมมนานี้นะครับ
เตรียมพบกับสัมมนากระจ่าง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ ที่โรงแรมคริสตัล หาดใหญ่ เปิดรับลงทะเบียนแล้ววันนี้ สำรองที่นั่งเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาท
Get ready for Radiate Seminar two thousand twenty-four on Saturday, May twenty-fifth at Crystal Hotel, Hat Yai. Registration is eight hundred ninety baht. Register today.
Those who seek the Lord shall not lack any good thing.
บรรดาผู้ที่แสวงหาพระเจ้าจะไม่ขาดของดีใดๆ
See, God has good things in store for us.
เห็นไหมว่าพระเจ้าได้เตรียมสิ่งดีๆมากมายไว้ให้กับเรา
But we must seek Him
แต่เราต้องแสวงหาพระองค์
first.
ก่อน
It must be our priority.
นั่นคือสิ่งที่จะต้องสำคัญที่สุดของชีวิตเราทุกวัน
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth,
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
where we are very excited because on the twenty-fifth of May, we will be in Hat Yai.
เราก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้เราจะไปอยู่ที่หาดใหญ่
We will have a one-day seminar called Radiate.
เพราะว่าเรากำลังจะมีงานสัมมนาหนึ่งวันนะครับ ในงานสัมมนานี้ชื่อว่ากระจ่าง
So if you're in the southern region, please register and come join us.
ถ้าคุณอยู่แถบภาคใต้ยังไงอย่าลืมที่จะลงทะเบียนแล้วก็มาร่วมในงานสัมมนากับเรานะครับ
But even if you're from other regions and you wanna join us, you're more than welcome.
แต่ถ้าอยู่ภาคอื่นๆก็ดีนะครับ ก็สามารถที่จะเดินทางมาร่วมในงานสัมมนานั้นกับเราได้
You know, I know it'll be a blessed, blessed time together.
ผมรับประกันเลยว่าวันนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะเต็มอิ่มเต็มล้นไปด้วยพระพรของ พระเจ้า
So the links to the description, uh, details, and registration is under this video.
ลิงก์สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็การลงทะเบียนอยู่ที่ด้านล่างวิดีโอนี้แล้ว
Uh, please join us.
ยังไงอย่าลืมนะครับที่จะมาร่วมในงานสัมมนานั้นกับเรา
All right, so we're still continuing, uh, talking about breaking negative cycles in our lives.
เราเองก็ยังคงแบ่งปันกันต่อเกี่ยวกับการหลุดพ้นออกมาจากวงจรที่ไม่ดีในชีวิตของเรา
You know, the Bible tells us
พระคัมภีร์เองได้บอกกับเรา ว่า
that when we behold Jesus,
เมื่อเราเฝ้ามองดูที่พระ เยซู
uh, in other words, when Jesus is the center of our lives,
คือเมื่อเราให้พระเยซูเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิตของเรา
the Holy Spirit will continue to transform us from glory to glory.
พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเราจากศักดิ์ศรีสู่ศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไปได้
So for a child of God,
ในฐานะที่เป็นลูกของ พระเจ้า
uh, no matter what comes against them,
ไม่ว่าจะมีอะไรมาโจมตีเราก็ตาม
you know, we're not, we're not called to go down.
เราไม่ได้ถูกเรียกมาที่จะมีชีวิตย่ำแย่
We're called to go from glory to glory.
แต่เราถูกเรียกมาเพื่อเราจะมีชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป
If this sounds too good to be true for you,
ถ้าตรงนี้มันฟังดูดีเกินกว่าที่เป็นจะเป็นจริงสำหรับ คุณ
you know, then you really need to renew your mind with the truth of the gospel.
นั้นหมายความว่าคุณยิ่งต้องได้ยินความจริงของข่าวประเสริฐเยอะๆ เพื่อที่คุณจะได้ปรับเปลี่ยนความคิดของคุณให้ตรงกับความ จริง
So as we talk about breaking negative cycles in our lives,
และเมื่อเรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับการหลุดพ้นจากวงจรที่ไม่ดีในชีวิตของเรา
you know, we cannot ignore this important key of setting our lives in order according to God's order for our lives.
เราก็จำเป็นจะต้องให้ความสำคัญกับความเป็นจริงกุญแจที่สำคัญอันนี้ก็คือปรับชีวิตของเราให้ตรงกันกับที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดเอาไว้ว่าความสำคัญก่อนหลังนั้นเป็นยังไง
So I want to go back a little bit to what I was sharing yesterday.
ผมเองก็อยากจะย้อนกลับไปพูดถึงสิ่งที่ผมได้แบ่งปันไปแล้วเมื่อวานนี้สักนิดหนึ่ง
That just wishing does not transform our lives.
ว่าแค่เราหวังอย่างเดียวนั้นไม่สามารถจะทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ได้
But when we reprioritize our daily life,
เราจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อเรานั้นได้ปรับความสำคัญก่อนหลังในชีวิตประจำวันของเราใหม่
you know, that's when we move in the right direction.
เราถึงจะได้เห็นว่าชีวิตของเราก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้อง
Uh, we need to seriously ask ourselves,
เราจำเป็นจะต้องถามตัวเองอย่างจริงจังด้วย
you know, how are we spending our time?
ว่าทุกวันนี้เราใช้เวลาของเราอย่างไร
How are we spending our energy?
เราใช้พลังงานของเราไปกับอะไรบ้าง
You know, how does our daily life look like?
แล้วชีวิตประจำวันของเรานั้นเป็นยังไง
It, this is This is a thing that affects our lives, all of us.
เพราะอย่าลืมนะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สร้างผลกระทบกับชีวิตของเราทุกคนเลย
When you maintain right priority today,
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเมื่อคุณจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังให้ถูกต้องตามที่พระเจ้าพูดไว้
you strengthen your future.
คุณก็กำลังทำให้อนาคตของคุณนั้นน่ะมีกำลังขึ้น
When you put first things first, as God teaches us,
เมื่อคุณจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังอย่างที่พระเจ้าได้สอนเอาไว้
you're strengthening your life.
คุณกำลังทำให้ชีวิตของคุณเองมีความเข้มแข็งขึ้น
Here's a very simple but important statement.
ตรงนี้เป็นอะไรที่ง่ายๆแต่ก็เป็นประโยคที่มีความสำคัญมาก
Today's priorities
ความสำคัญก่อนหลังในวันนี้
will affect your tomorrow.
ก็จะมีผลกระทบกับวันพรุ่งนี้ของคุณ
Right? Today's priority will affect your tomorrow.
เพราะว่าการจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังในวันนี้ได้อย่างถูกต้องจะส่งผลกระทบกับอนาคตของคุณที่จะสร้างความเข้มแข็งขึ้น
You know, and this is this is not just some good human advice.
ตรงนี้ไม่ได้เป็นแค่คำแนะนำดีๆที่มาจากมนุษย์เท่านั้น
This is what God teaches in His Word.
แต่นี่ก็คือสิ่งที่พระเจ้าได้สอนเอาไว้ในถ้อยคำของพระองค์
Now remember, we read Matthew six many times already.
จำได้ใช่ไหมเราอ่านกันในมัทธิวบทที่หกบ่อยแล้ว
But here's what Jesus is teaching us.
เพราะว่าจากพระคัมภีร์ตรงนั้นเนี่ยนี่คือความหมายที่พระเยซูคริสต์ได้สอนเรา
The way you live your life should look so different than people who don't know God.
วิธีการดำเนินชีวิตของคุณมันควรจะดูมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยกับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า
You know, salvation in Christ should not be the only distinction.
ความรอดในพระเยซูคริสต์มันไม่ควรจะเป็นความแตกต่างเดียวที่เกิดขึ้น
And the rest of our life looks the same, like unbelievers.
แล้วการดำเนินชีวิตในด้านอื่นๆของเราก็ดูเหมือนไม่ได้แตกต่างจากคนที่ไม่ได้เชื่อในพระเยซูเลย
Now, of course, you know, being saved is a very huge thing.
คือการได้รับความรอดมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและยิ่งใหญ่มากต่อชีวิตของเรา
We should celebrate that and we should value that.
มันควรจะเป็นสิ่งที่เราให้คุณค่าแล้วก็เฉลิมฉลองยินดีอยู่เสมอ
But Jesus teaches us
แต่พระเยซูก็ได้สอนเรา
in saying this, therefore do not worry about material things.
พระองค์ได้สอนเราว่าอย่ากระวนกระวายถึงสิ่งทั้งปวงเหล่านี้เลย
The things that you need in your life.
ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณคิดว่าคุณเองต้องการในชีวิต
Because he says, because this is what the Gentiles put first.
เพราะพระองค์บอกว่านี่คือสิ่งที่ชาวต่างชาติเนี่ยเขาให้ความสำคัญเป็นอันดับ แรก
You know, unbelievers.
ผู้ไม่เชื่อ
This is what they seek after. This is how they spend their time. This is where they spend their energy.
นี่ก็คือสิ่งที่เขาคอยแสวงหาใช้เวลาของเขาใช้พลังงานของเขาไปกับสิ่งเหล่า นี้
You know, worrying, worrying, worrying about material things.
แล้วก็กังวลกังวลกังวลถึงวัตถุสิ่งของต่างๆ
And Jesus is teaching us that's not your priority.
และพระเยซูก็สอนเราว่าอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญก่อนนะ
You know, the world, people in the world worries about material things because that's number one in their life.
ผู้คนในโลกเขาก็มักจะเอ่อให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ก่อน เพราะนั่นก็คือสิ่งที่เขาคิดว่ามันสำคัญสำหรับเขา
They believe that that's the most important thing in life.
เขาคิดว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเลย
You know, but Jesus says, you're not <laughs> supposed to live like this.
แต่พระเยซูบอกว่าจริงๆแล้วท่านไม่ควรที่จะมีความคิดแบบนั้น
He says, these are the things that the unbelievers seek after. They run after first.
พระองค์บอกว่านี่คือสิ่งที่ชาวต่างชาติหรือผู้ไม่เชื่อเนี่ยเขากังวลถึงหรือว่าเขาแสวงหามันก่อน
So it means that material things is their first priority.
นั่นหมายความว่าการมีวัตถุสิ่งของเป็นสิ่งที่เขาเห็นว่าสำคัญที่สุดในชีวิต
And we have proof all around us that this leads to all kinds of negative things.
แล้วเราก็มีหลักฐานที่เห็นได้ชัดเจนรอบตัวเราเลยว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็นำเราไปสู่สิ่งที่ไม่ดีด้วย
I mean, we see the picture very clearly here.
เราก็เห็นภาพอย่างชัดเจนเลย
And so Jesus is teaching us how to live differently.
พระเยซูกำลังสอนเราว่าเราควรจะดำเนินชีวิตที่แตกต่าง
He says, you need to know that you have a heavenly Father
พระองค์บอกว่าท่านทั้งหลายเนี่ยก็ควรจะรู้ว่าท่านมีพระบิดาบนฟ้าสวรรค์นะ
who provides all these things.
ซึ่งเป็นผู้ที่จัดเตรียมหรือว่าจะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้กับท่าน
And so seeking after these things should not be your number one priority.
การแสวงหาสิ่งของต่างๆเหล่านี้มันไม่ควรจะเป็นความสำคัญอันดับแรกในชีวิตของเรา
Now, to people who don't know God, what I'm saying does not make sense at all.
แต่สำหรับคนที่เขาไม่ได้เชื่อในพระเจ้าเนี่ยสิ่งที่ผมแบ่งปันอยู่ตรงนี้อาจจะฟังดูไม่มีเหตุผลใดๆสำหรับเขา เลย
That, that's why you need to be born again to understand and receive what I'm saying right here.
แล้วในการที่คุณจะได้เข้าใจหรือเปิดใจยอมรับความจริงที่ผมแบ่งปันตรงนี้อยู่คุณจำเป็นจะต้องได้รับความรอดก่อน
Remember what the scripture says?
คุณจำได้ไหมในพระคัมภีร์พูดเอาไว้ว่ายังไง
You know, the things of the Spirit are understood by those who have the Spirit of God.
เพราะว่าสิ่งต่างๆทางฝ่ายวิญญาณก็จะสามารถเข้าใจได้ด้วยผู้ที่ได้รับการบังเกิดใหม่หรือว่ามีพระวิญญาณของพระเจ้า
And Jesus then says one of the most important things.
และพระเยซูเองก็ได้พูดถึงสิ่งที่มีความสำคัญที่สุด
He says, seek first the kingdom of God and his righteousness.
พระองค์บอกว่าจงแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน
What is that all about?
และตรงนี้มันคืออะไร
Well, seek a relationship with God.
ก็คือการแสวงหาที่จะสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าก่อน
Seek to know the ways of God.
แสวงหาที่จะรู้จักวิถีทางของ พระเจ้า
You know, seek to know Him as your heavenly Father.
แล้วก็แสวงที่จะดูว่าเอ้ยเราจะรู้จักกับพระบิดาบนฟ้าสวรรค์ของเราได้มากขึ้นได้ยังไง
And notice Jesus did not just say seek.
พระเยซูไม่ได้บอกว่าแค่แสวงหาอย่างเดียว นะ
He says seek first.
แต่พระองค์บอกว่าแสวงหาก่อน
First.
ก่อน
You know, right there, Jesus is showing us divine order.
ตรงนี้แหละพระเยซูกำลังบอกเราว่า การจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังของพระเจ้าเป็นยังไง
He did not say, well, when you have time left and energy left, then seek God and His kingdom.
พระองค์ไม่ได้บอกว่าถ้ามีเวลาเหลือหรือมีพลังงานเหลือนะก็ค่อยมาแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าแล้วกัน
No, no, Jesus said seek first. Before anything else, seek first.
แต่พระเยซูบอกว่าแสวงหาก่อนนะก่อนเลยก่อนสิ่งอื่นใดทั้งนั้น
How many of you know first means that's order right there?
มีมีใครรู้บ้างว่าอันดับแรกหรือก่อนก็หมายถึงว่านี่คือการจัดเรียงลำดับละ
So you see, this is what I'm saying.
อันนี้คือความหมายที่ผมพูดถึง
If we make God's first our first,
ถ้าเราให้สิ่งที่พระเจ้าบอกมาก่อนก็เป็นสิ่งที่มาก่อนสำหรับเราด้วย
uh, then we will live the abundant life.
เราก็จะได้เห็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์เกิดขึ้น
You know, the thing is this, right?
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
Um, when people do things to hurt you, offend you,
เมื่อผู้คนทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อต้องการจะทำให้คุณเสียใจหรือว่าเจ็บปวด
but if you seek God first,
แต่ถ้าคุณแสวงหาพระเจ้าก่อน
you will not be in the cycle of defeat.
คุณก็จะไม่ได้จมอยู่กับวงจรของความพ่ายแพ้ไง
That will not keep you in bondage. It, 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 you will not be in that cycle.
เพราะว่าการกระทำของเขาก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าตกเป็นทาสเพราะคุณจะไม่ได้เข้าไปอยู่ในวงจรนั้นอีกต่อไปแล้ว
Yeah, different kinds of negative things may come into our lives.
คือแน่นอนมันอาจจะมีเรื่องไม่ดีมากมายที่เข้ามาในชีวิตของ เรา
But if we seek God first,
แต่ถ้าเราแสวงหาพระเจ้าก่อน
there will be strength.
มันก็จะมีความเข้มแข็ง
There will be wisdom.
มันก็จะมีสติปัญญา
There will be power,
มันก็จะมีพลัง
you know, to overcome these things.
ในการที่เราจะสามารถเอาชนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ ได้
See, this is what I'm talking about.
อันนี้ก็คือความหมายที่ผมกำลังพูดถึง
So
อยู่
if Jesus says first, this is first,
ถ้าพระเยซูบอกว่าเรื่องนี้ต้องมาก่อน
that means in our daily life,
นั้นหมายความว่าในชีวิตประจำวันของเรา
this must be the first priority.
สิ่งนี้ก็จะต้องเป็นความสำคัญอันดับแรกเลย
You know, some people, you know, they will say, well, I'll come to church when my whole life is in order, you know.
บางคนบอกว่าเออเดี๋ยวชีวิตหายยุ่งหน่อยแล้วค่อยมาโบสถ์
You know, <laughs> that's, that's, that's not the wisdom of God.
อันนี้ก็ไม่ใช่สติปัญญาของ พระเจ้าเลย
No, you seek God first.
คุณต้องแสวงหาพระเจ้าก่อน
And then from that place, you overcome many, many negative things.
เพราะจากจุดตรงนี้แหละที่จะช่วยให้คุณสามารถเอาชนะเรื่องไม่ดีต่างๆนานาได้ทั้งหมด
You know, divine priorities removes confusion in our lives.
เพราะว่าการจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังของพระเจ้ามันก็จะทำให้ความสับสนในชีวิตของเรานั้นนะลดน้อยลง
Really, that, that, that's the whole point here.
เพราะอันนี้เนี่ยคือประเด็นที่สำคัญมาก
If you don't honor God's priorities,
ถ้าคุณเองไม่ได้ให้เกียรติกับการจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังของ พระเจ้า
then guess what? We'll always be confused about life.
เราก็จะเห็นว่าชีวิตของเรามันดูยุ่งเหยิงอ่ะมันดูสับสนเรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอดเวลา
Because first things are not first in our life.
เพราะเราก็ไม่ได้ให้สิ่งที่พระเจ้าบอกมาก่อนเนี่ยมาก่อนในชีวิตของเรา
And remember this,
และอย่าลืม นะครับ
when, when we don't know God's order for our lives,
เมื่อเราไม่รู้ว่าการจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังของพระเจ้าเป็นยัง
you know, we will have meaningless pursuits in life.
ไง เราก็จะไปมุ่งแสวงหาสิ่งที่มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราอย่างแท้จริง
Um, I want to take you to uh, Psalms thirty-four, verse ten.
ผมอยากจะให้คุณได้ดูในสดุดีบทที่สามสิ สิบสี่ ข้อ สิบ
And see what the scripture says.
และให้เรามาดูว่าข้อพระคัมภีร์ในข้อนี้พูดว่ายังไง
Psalms thirty-four ten, the young lions lack and suffer hunger, but those who seek the Lord shall not lack any good thing.
เหล่าสิงโตหนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหย แต่บรรดาผู้ที่แสวงหาพระเยโฮวาจะขาดของดี จะไม่ขาดของดีใดๆ
Now, I believe the Word of God is the truth.
ผมเชื่อว่าถ้อยคำของพระเจ้าเป็นความจริง
And I believe this is the truth.
และผมก็เชื่อว่าข้อนี้เป็นความจริง
And I believe that if we do this,
และผมเชื่อว่าถ้าเราทำแบบนี้
we will see the result as promised in the Word of God.
เราก็จะได้เห็นอย่างที่ถ้อยคำของพระเจ้าได้ทรงสัญญาเอาไว้
It's quite simple as that.
จริงๆมันง่ายแค่นี้เอง
But to convince, you know, people of this, it takes a long time.
แต่ในการที่เราจะโน้มน้าวใจผู้คนให้เชื่อในความจริงนี้ก็คงต้องใช้เวลากันยาวนานหน่อย
Notice it says, those who seek the Lord.
ให้เราดูตรงนี้บอกว่าผู้ที่แสวงหาพระเจ้า
To seek something or someone,
คือการแสดงแสวงหาอะไรบางอย่างหรือว่าใครสักคนหนึ่ง
it means it takes time.
หมายความว่ามันก็ต้องใช้เวลา
It takes energy.
มันก็ต้องใช้พลังงาน
It, it takes reordering our lives.
มันก็ต้องใช้การจัดลำดับความสำคัญในชีวิตของเราใหม่
But it's worth it.
แต่ว่ามันคุ้มค่า
Those who seek the Lord shall not lack any good thing.
บรรดาผู้ที่แสวงหาพระเจ้าจะไม่ขาดของดีใดๆ
See, God has good things in store for us.
เห็นไหมว่าพระเจ้าได้เตรียมสิ่งดีๆมากมายไว้ให้กับเรา
But we must seek Him
แต่เราต้องแสวงหาพระองค์
first.
ก่อน
It must be our priority.
นั่นคือสิ่งที่จะต้องสำคัญที่สุดของชีวิตเราทุกวัน
And I hope that you really, really get this truth in your heart.
แล้วผมก็หวังว่าคุณเองจะเหมือนกับว่าใส่ความจริงนี้เข้าไปในใจของคุณเลยอะ
And this is a life-changing truth.
เพราะตรงนี้คือความจริงของชีวิตที่เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for your word.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์
Thank you that we have the privilege to have a relationship with you.
และขอบคุณพระองค์ที่เราได้มีสิทธิพิเศษในการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์
And we make this first in our lives.
แล้วเราขอให้เรื่องนี้มาก่อนในชีวิตของเรา
We thank you for this day.
เราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, God bless you. We will see you again.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้